ข้ามมาที่ข่าวของพิธีกรหนุ่มจากรายการทัวร์มาลงอย่างหนุ่มอาร์ตพศุตม์นะคะ ที่ขอออกมาเปิดใจอีกครั้งนะคะ หลังตำรวจจับกุมเกรียนคีย์บอร์ดขออนุญาตค่ะ หลังจากตำรวจจับกุมเพจปลอมที่เอาชื่อสินค้าไปแอบอ้าง สร้างความเข้าใจผิดจนได้รับความเสียหายค่ะ งานนี้พร้อมให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคะ เมื่อพิธีกรหนุ่มสุดหล่อจากรายการทัวร์มาลง ทางช่อง Mono29 อย่างหนุ่มอาร์ตพศุตม์ได้ทราบว่าทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรม ทางเทคโนโลยี สามารถจับกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพที่แอบอ้างสร้างเพจ คุณชายหมูกรอบของตนได้แล้ว ซึ่งหนุ่มอาร์ตก็ได้เปิดใจกับทาง GossipStarบันเทิงถึงเรื่องนี้ว่าตนพร้อมเป็นพยาน และให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ เพราะอยากให้เอาคนผิดมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพื่อที่จะไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นในอนาคตค่ะ
กราบขอบพระคุณทางตำรวจด้วยนะครับที่เห็นคดีเล็กๆเป็นคดีใหญ่สักทีนะฮะเพราะว่าผมดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปนานมากๆแล้วครับก็เป็นทำให้ตัวเองทั้งทั้งทั้งตัวเองและเพจและประชาชนเดือดร้อนมาเยอะแล้วเราก็มีมีทั้งเอฟเฟกต์มาถึงหาหาเราด้วยว่า เราเป็นคนปลอมเพจเองหรือเปล่าอันนี้รู้แล้วนะฮะว่าผมไม่ได้เป็นคนปลอมนะฮะถ้าถ้าทางทางตำรวจ จะให้เราเป็นพยานเราก็ยินดีครับยินดียินดีเดินทางไปอยากจะวอนตำรวจฮะอยากจะวอนตำรวจเจ้าหน้าที่นะครับ ทำ ทำบัญชีม้าให้กลายเป็นเรื่องใหญ่สักทีควรจะดำเนินคดีคนพวกนี้ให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 ้หนักๆเตือนคนที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วกันดูข่าวอยู่ตอนนี้แล้วกันนะครับมิจฉาชีพ เล่นกับความรู้สึกเราได้อย่างเดียวคือโลภ เมื่อคุณไม่โลภคุณจะไม่เสียเงินเลยเช่นซื้อหมูกรอบหนึ่งโลแถมหนึ่งโลคุณลองคิดความเป็นไปได้อย่าเล่นกับความโลภอย่างเดียวถ้าคุณไม่โลภไม่อยากได้ของเขามิจฉาชีพจะทำงานไม่ได้ครับแค่นั้นเอง